ยินดีต้อนรับสู่ช่อง นิทานอบอุ่นใจ ที่จะพาเด็กๆเข้าสู่โลกแห่งจินตนาการ พร้อมข้อคิดดีๆก่อนนอน
ในทุ่งหญ้าริมทะเล มีรังเต่าตัวน้อยเพิ่งฟัก ชื่อว่า โตโต้ เขามีเปลือกกลมและดวงตาเป็นประกาย โตโต้ชอบมองฟ้าใหญ่ทุกวัน โดยเฉพาะเวลาที่นกบินผ่านไปผ่านมา โอ้ ถ้าฉันบินได้บ้างนะ จะเห็นโลกไกลๆได้หมดเลย โตโต้คิดในใจพร้อมถอนหายใจน้อยๆ มารดาเต่าพยักหน้าอ่อนโยน ลูกของแม่เป็นเต่า เก่งในแบบของเต่า แต่ถ้าลูกมีความฝัน แม่ก็อยากเห็นลูกพยายามนะ วันหนึ่ง โตโต้วิ่งเล่นกับเพื่อนๆที่ชายหาด เห็นนกนางนวลโฉบเหนือคลื่นอย่างอิสระ โตโต้ตะโกนด้วยความตื่นเต้น พวกเธอช่วยสอนฉันบินได้ไหม นกนางนวลหัวเราะเบาๆ เต่าไม่เหมาะกับการบินหรอก แต่นั่นไม่หมายความว่า เธอจะเห็นโลกไม่ได้ โตโต้รู้สึกผิดหวัง แต่ความคิดอยากบินยิ่งชัดเจนขึ้นในใจเขา คืนหนึ่ง โตโต้ฝันว่า ตัวเองพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า โบยบินเหนือทะเลและภูเขา เขาตื่นขึ้นมาพร้อมความมุ่งมั่น เขารีบวิ่งไปหาเพื่อนสัตว์ในทุ่งเพื่อขอคำแนะนำ ฉันจะบินได้จริงๆไหม
กระรอกช่างประดิษฐ์เอาเศษใบไม้และด้ายมาให้ เราลองทำปีกแบบเล็กๆ ให้เธอดูสิ โตโต้ยิ้มกว้าง แม้จะรู้สึกเขินที่เพื่อนต้องเหนื่อยเพื่องานนี้ พวกเขาใช้วันทั้งวันประดิษฐ์ปีกใบไม้ ผูกด้วยด้ายจากใยแมงมุม แมงมุมยินดีให้ และตั้งแผนทดลอง ตอนแรก โตโต้ลองกระโดดจากก้อนหินเล็กๆ ปีกใบไม้พาเขาลอยไปได้เพียงสเปะสปะ เขาล้มลงบนทรายแต่ไม่เจ็บมาก เพราะเพื่อนๆรีบมาช่วยและหัวเราะปลอบ เธอพยายามแล้ว โตโต้ลุกขึ้นอีกครั้ง มีรอยยิ้มแม้แผลจะเล็กๆ ใจของเขากลับเต็มไปด้วยความหวัง วันต่อมาพวกเขาไปหาเต่าพี่ที่แก่และชาญฉลาด ปู่เต่า เพื่อขอคำปรึกษา ปู่เต่านั่งสงบใต้ต้นมะพร้าว ฟังเรื่องราวแล้วพูดช้าๆ ลูกเต่า บินไม่ได้ไม่ใช่เรื่องผิด แต่ลูกอาจหาทางอื่นเพื่อเห็นฟ้านั่นก็ได้ โตโต้ถามอย่างจริงจัง แล้วทางอื่นมีไหม ปู่ ปู่เต่ายิ้ม มี หลายทาง แต่บางครั้งทางที่เราไม่เคยลองยังไม่ถูกค้นพบ
ด้วยแรงใจใหม่ โตโต้และเพื่อนๆ คิดหาวิธีหลายอย่าง พวกเขาทดลองกางใบไม้ใหญ่เป็นร่ม พยายามสร้างแท่นยก และฝึกกระโดดกับลม บางวิธีได้ผลบ้าง ไม่ได้ผลบ้าง แต่ทุกครั้งที่ไม่สำเร็จ พวกเขาเรียนรู้อะไรใหม่ๆ เวลาผ่านไป โตโต้เริ่มเข้าใจว่า บางครั้งการลองผิดลองถูก เป็นความสนุกมากกว่าการประสบความสำเร็จทันที เขาทุกข์ปนสุข แต่ยังคงฮึดสู้ในทุกเช้า ในขณะที่พวกเขาทดลอง มีฝูงนกเหยี่ยวมาเกาะบนยอดไม้ และสังเกตการณ์ นกเหยี่ยวพูดกับโตโต้ว่า เธอกล้าลอง นั่นเป็นเรื่องที่ไม่ใช่ทุกตัวจะทำได้ คำชมเล็กๆ ทำให้โตโต้รู้สึกอบอุ่น และอยากพยายามมากขึ้น คืนวันหนึ่ง ลมแรงพัดมาอย่างไม่คาดคิด บังเอิญปีกใบไม้ที่ผูกกับโตโต้รับลมพอดี โตโต้ลอยขึ้นชั่วคราว เขารู้สึกได้ถึงความวูบวาบในท้อง และมองเห็นคลื่นระยิบระยับเบื้องหลัง แต่ปีกไม่แข็งแรงพนักงาน เขาลอยได้เพียงไม่กี่วินาทีก่อนจะตกลงบนหญ้าอย่างปลอดภัย
เพื่อนๆตะโกนเฮ และโอบกอดเขา โตโต้หัวเราะทั้งน้ำตา ฉันเห็นฟ้าแล้วจริงๆ เขารู้ว่า แม้จะสั้น แต่ประสบการณ์นั้นทำให้หัวใจเขาเต็มไปด้วยความสุข ต่อมา โตโต้คิดหาวิธีใหม่ เขาลองปีนบนกองหินสูง ใกล้หน้าผา เพื่อจะได้เห็นวิวจากมุมสูง ปัญหาใหญ่คือ เต่ากลัวความสูง แต่ความอยากรู้ช่วยพยุงให้เขาลุกขึ้น เมื่อถึงยอดหิน เขานั่งมองไปไกลสุดสายตา เห็นทะเล ท้องฟ้า และหมู่เกาะเล็กๆ หัวใจเขาอิ่มเอม เขาไม่ต้องบินเพื่อเห็นโลกอีกต่อไป เพราะมุมมองใหม่มอบความสุขให้เขาแล้ว วันหนึ่ง มีเด็กคนหนึ่งมาที่ชายหาด และเห็นโตโต้ปีนหิน เด็กนั้นตะลึงกับความกล้าของเต่า เด็กเล่าว่าเขาอยากเป็นนักวาดภาพ และกำลังมองหาแรงบันดาลใจ โตโต้เลยชวนเด็กคนนั้นมาดูวิวด้วยกัน เด็กยิ้มและวาดภาพที่โตโต้ชี้ให้ดู ภาพนั้นเต็มไปด้วยสีสันและความอบอุ่น โตโต้ภูมิใจมากที่มุมมองของเขาช่วยให้ใครบางคนเห็นความสวยงาม
เขาตระหนักว่า การบินไม่ได้เป็นเพียงหนทางเดียวที่ทำให้เห็นโลก อีกหลายอย่างก็มีค่าเท่ากัน วันหนึ่ง พายุใหญ่พัดผ่านชายหาด บ้านของเพื่อนบางตัวยังไม่ปลอดภัย แต่โตโต้และเพื่อนๆ ช่วยกันย้ายสิ่งของและปกป้องลูกนกเล็กๆ การไม่สามารถบินกลับกลายเป็นข้อดี โตโต้ช่วยลากสิ่งของหนักๆที่นกไม่สามารถทำได้ เพื่อนๆขอบคุณเขาอย่างจริงใจ ถ้าไม่มีโตโต้ เราคงยุ่งแน่ๆ เวลาผ่านไป โตโต้กลายเป็นผู้ที่กล้าเผชิญและคิดแก้ปัญหา คนรอบข้างยอมรับในความสามารถของเขา บางคืนเขายังฝันว่าบิน แต่ตอนเช้าก็รู้สึกพอใจกับสิ่งที่เขามี มุมมองที่สูงขึ้น และเพื่อนที่รัก ปู่เต่าพูดกับเขาวันหนึ่ง ลูกเรียนรู้มากกว่าแค่การบิน ลูกเรียนรู้ที่จะใช้สิ่งที่ตัวเองมีให้เกิดประโยชน์ โตโต้ยิ้ม ตอนแรกฉันอยากบินเพราะคิดว่านั่นเท่ที่สุด แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่า การเป็นตัวเองและพยายามในทางของตัวเอง ก็มีงดงามไม่แพ้กัน โตโต้ตอบอย่างมั่นใจ เพื่อนๆจัดงานเล็กๆ เพื่อฉลองความกล้าของโตโต้ และการช่วยเหลือชุมชนในพายุ
ในงานนั้น โตโต้ได้รับผ้าคล้องคอสีฟ้าจากเพื่อนๆเป็นของขวัญ เป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อใจ เขารู้สึกอบอุ่นจนกลั้นยิ้มไม่ได้ จากวันนั้น โตโต้เป็นตัวอย่างให้ลูกสัตว์ตัวอื่นๆ ว่าการกล้าลองเป็นสิ่งสำคัญกว่าเพียงต้องสำเร็จทันที เขายังไม่เลิกฝันอยากบิน แต่ความฝันนั้นกลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้เขาคิดสิ่งใหม่ๆเสมอ เขาร่วมกับเพื่อนๆทำแผนที่ มุมมองสวยๆรอบชายหาด เพื่อให้ใครๆ มาดูโลกจากจุดสูงๆได้ โดยไม่ต้องบิน เด็กๆ และสัตว์มาเยี่ยมชม มารับความสงบ และความงามของทะเลกับท้องฟ้า โตโต้เล่าเรื่องการลองผิดลองถูก ให้คนฟังเสมอ เพื่อให้ทุกคนรู้ว่า การเริ่มต้นกล้าทำคือรากของความสำเร็จ เหตุการณ์ในอดีตไม่ได้ทำให้เขาเสียใจอีกต่อไป แต่กลายเป็นเรื่องเล่าที่อบอุ่น วันหนึ่ง มีนกตัวหนึ่งกลับมาจากการบินไกล นกนั้นเล่าว่าโลกใบนี้กว้างใหญ่ และเต็มไปด้วยสิ่งสวยงาม โตโต้ฟังด้วยความตื่นเต้น แต่เขายังรู้สึกว่า เขามีบทบาทสำคัญอยู่ที่นี่ ที่ชายหาดบ้านเกิด
เมื่อฤดูเปลี่ยนผ่าน โตโต้เติบโตขึ้นเป็นเต่าที่แข็งแรงและฉลาด เขาไม่ลืมกระดิ่งทองที่เพื่อนมอบให้ บางครั้งเขาก็ดึงออกมาดูแล้วหัวเราะกับตัวเอง มีเด็กๆมานั่งฟังเรื่องราวการผจญภัยของเขา และบางคนได้แรงใจไปลองทำสิ่งที่อยากทำ โตโต้จึงรู้ว่าความกล้าของเขาไม่ได้มีผลแค่กับชีวิตตัวเองเท่านั้น แต่ยังส่งต่อไปยังผู้อื่นด้วย คืนหนึ่งที่เงียบสงบ โตโต้นั่งมองดาวบนฟ้าอีกครั้ง เขาเอามือแตะเปลือกของตัวเอง แล้วยิ้ม การบินอาจไม่ใช่ของฉันในวันนี้ แต่หัวใจฉันยังอยากลองเสมอ ปู่เต่าพูดเบาๆ เมื่อไหร่ที่ลูกพร้อม โลกจะมีวิธีให้ลูกเห็นในแบบของลูกเอง โตโต้หลับไปพร้อมกับความฝันใหม่ ฝันที่จะพาเพื่อนๆ ไปดูวิวสวยๆ ที่เขาค้นพบ วันรุ่งขึ้น เขาเริ่มสร้างเวทีเล็กๆ บนยอดหิน เพื่อให้ทุกคนมาชมพระอาทิตย์ขึ้นและพระจันทร์ขึ้นด้วยกัน เวทีนั้นกลายเป็นสถานที่แห่งความสุข ทุกเช้าจะมีเสียงหัวเราะและเสียงร้องเพลง
คนจากหมู่บ้านใกล้เคียงมาเยี่ยมชม เด็กๆ ได้เรียนรู้การไม่ยอมแพ้จากเรื่องของโตโต้ โตโต้ยืนมองด้วยหัวใจที่อิ่มเอม เขารู้แล้วว่า ความกล้าที่แท้จริง คือการแบ่งปัน ปีแล้วปีเล่า โตโต้เป็นที่รักของทุกคนในชุมชนเล็กๆนั้น เขามีเรื่องเล่ามากมายให้เด็กๆฟัง ก่อนที่เด็กๆจะหลับตาลงอย่างมีความสุข ถึงแม้จะไม่บินเหมือนนก เขาก็ได้พาใครหลายคนไปเห็นโลกในมุมใหม่ๆ และนั่นก็เพียงพอสำหรับหัวใจเต่าตัวเล็ก ที่เคยฝันอยากบิน ก่อนจะจบ โตโต้หยิบกระดิ่งทองขึ้นมาสั่นเบาๆ เสียงใสอย่างคุ้นเคยดังขึ้น เขาพูดกับเด็กๆ อย่ากลัวที่จะลอง เพราะการลองนั่นแหละ จะทำให้เราเติบโต เด็กๆ มองหน้าเขาด้วยความศรัทธา แล้วทุกคนก็ยิ้มกันอย่างอบอุ่น คืนแล้วคืนเล่า เสียงหัวเราะจากยอดหินจะเตือนใจว่า แม้ความฝันจะเปลี่ยนรูปแบบ แต่หัวใจที่กล้าพยายาม จะนำทางเราไปเสมอ
ข้อคิดของเรื่อง ความกล้าไม่ใช่การไม่กลัว แต่คือการก้าวไป แม้หัวใจยังสั่น และการใช้สิ่งที่เรามีให้เกิดประโยชน์ ก็เป็นการบินในแบบของเราได้เช่นกัน